สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แพรวพราวหน้าแตกทันที หลังด่าบอสบิ๊กเนรคุณแม่ แต่โดนฟาดกลับแบบนี้ ปาดแม่นโดนด่าอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่พี่น้องบอสบิ๊กเนาะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากที่ทางบอสบิ๊กเนาะครับพี่น้องเพิ่นพาได้พาชมอาณาจักรของเพิ่นนะครับพี่น้องแล้วบัดที่นี่บางช่วงบางตอนบอสบิ๊กเราก็บอกว่าเรานะครับสิสร้างบ้านให้ทางแม่นกต่างหากอีกหลังนึง เพราะว่าหมอดูทักเพิ่นนะครับว่าดวงเพิ่นนะครับก็คือเหมาะที่สิอยู่คนเดียว ถ้าอยู่นำกันจั่งซี้ครับมันก็สิดวงก็คือสิบ่ดีประมาณนี้พี่น้องนะครับ มันสิดึงดวงกันประมาณเนี่ยครับที่บอสบิ๊กเราเว้านะครับบอสบิ๊กเราก็เลยสิสร้างบ้านให้แม่นกต่างหาก แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิได้เป็นส่วนตัวพร้อมประมาณนี้ แล้วบอสบิ๊กเราก็เว้านะครับในไลฟ์นะครับเพิ่นบอกว่าหมอดูก็ทักนะครับว่าถ้าสิมีเมียก็ให้มีหลัง 30 เด้อประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีเพจนะครับที่เป็น FC ของทางคุณแพรวพราวนะครับก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์แล้วก็มี FC นะครับเข้ามาแซะมาด่าบอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับบางคนก็บอกว่าบอสบิ๊กนี่เนรคุณแม่นะครับขนาดแม่เจ้าของแท้ๆก็ยังบ่ให้อยู่บ้านนำประมาณนี้นะครับทั้งที่บอสบิ๊กก็บอกอยู่ครับว่าเพิ่นที่สร้างบ้านนี่ครับสร้างบ้านเป็นหลังเลยนะครับให้แม่นะครับผมแล้วก็บางคนก็มาแซะว่าสิมีเมียให้มีเมียหลัง 30 แต่ว่ามีผัวก่อนได้แม่นบ่ประมาณนี้พี่น้องก็มาแซะอีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพจนะครับ Lady พรทิพย์นะครับพี่น้องซึ่งเป็น FC ของทางบอสบิ๊กนี่แหละครับนะครับเพจ Lady พรทิพย์ฟาดกลับทันทีพี่น้อง เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่าตลกติ่งแดกหญ้า แค่ลูกเขาไม่ให้แม่อยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่จะสร้างให้อยู่อีกหลังแบบส่วนตัวบอกเนรคุณนะครับ ส่วนพ่ออีเบี้ยวนะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นก็บอกถึงคำว่าอีเบี้ยวนะครับพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใด แต่ถ้า FC ผู้ใดติดตามก็สิเข้าใจก็ตามที่เขาเข้าใจกันนะครับพี่น้อง ส่วนพ่ออีเบี้ยวนะครับ ขอที่สร้างบ้านมันยังไม่ให้ไล่พ่อไปอยู่สวนยาง บอกเป็นลูกที่ดีนะครับพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็มาคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์อีกว่า ซื้อรถใหม่ให้พ่อด้วยลูกนะครับ แล้วก็มี FC ท่านอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์ต่อจากเลดี้พรทิพย์บอกว่า อีเบี้ยวชอบกินเด็กเปไม่อั้น ส่วนพ่อแก่ชราให้หากินเอง ความสุขตัวเองมาก่อนเสมอนะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่า รถพ่อกะเริ่มเก่าแล้ว อย่าเปแต่ผู้ชายหลาย ฮ่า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 นะครับ ท่านต่อมานะครับก็ให้ความคิดเห็นคือกันว่า พ่อเอาไว้ทีหลัง ซื้อเอาใจแม่ย่าก่อนนะครับ แต่ก็ต้องบอกเด้อครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุชื่อว่าเป็นผู้ใดนะครับ แล้วอีกสองท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า พ่อขอรถตั้งแต่วันเกิดนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ วันเกิดเกียวนะครับ พี่น้องยังไม่ได้เลย ไปดูคลิปได้นะครับ แล้ว FC ท่านสุดท้ายนะครับ เพิ่นก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างบ้านของบอสบิ๊กเพิ่นบอกว่า ลูกสร้างอยู่คนละหลัง อยู่ในพื้นที่เดียวกัน เดินมาหาสู่อยู่สุขสบาย มีครอบครัวใหญ่มีบริวาร พร้อมรอบล้อมนะครับ ในอาณาจักรของลูกหาได้ที่ไหนอีกนะครับ สุดยอดสุดยอดลูกกตัญญูแล้วคนนี้นะครับ ท่านนี้ก็ชื่นชมบอสบิ๊กแม่นบ่ครับว่า ลูกแบบนี้นี่กตัญญูสุดๆ แล้วสิหาได้แบบใดอีกสร้างบ้านให้แม่ตั้งหากนะครับ พี่น้อง แต่ว่าอีกฝั่งนะครับ รถพ่อพ่อบอกให้ซื้อรถให้ปานนี้ยังบ่ได้ซื้อให้อยู่รถพ่อก็เก่าแล้วประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ สุดท้ายแล้วบอสบิ๊กก็โดนแซะโดนด่าเหมือนเดิมนะครับสิสร้างบ้านให้แม่แท้ๆยังหาว่านี้แล้วคุณบ่ให้แม่อยู่บ้านนำนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดก็ขอส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กคือเก่านะครับพี่น้องบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังก็โดนเขาแซะเขาว่าตลอดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ